สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินออกกำลังกายนะคะ ไปดูซิสนามมันใหญ่ขนาดไหนค่ะ ตามมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ นกแก้ว ดูรอบๆสนามนะคะ ว่าใหญ่สุดลูกหูลูกตาขนาดไหน บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้แดดออก สวยงาม เสียงอีกาค่ะ อีการ้องที่นี่นกเยอะค่ะ ไม่รู้มาจากไหนบ้าง เยอะมาก มาค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกัน